สวัสดีครับ ผม Exhibit นะฮะ ก็กลับมาอีกครั้งนะฮะ สำหรับ คลิปนี้ ต้องบอกว่ามันอัปเดต ชุดใหญ่มากนะฮะ ตัวที่ผมชอบที่สุดก็มาแหละ Cherry Bomb แต่เมื่อวานผมเล่น เยอะมาก แล้วก็มันมีข้อ กังขาอยู่อย่างหนึ่งว่า เอ๊ะทำไมคะแนนมันไม่ค่อยพุ่ง เท่าที่ควรจะเป็น โดนลดคะแนนหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้ วันนี้จะมา test ให้ดูฮะว่า ถ้าเทียบระหว่าง ใช้ Cherry Bomb กับจิ้งจอก ผมว่าคะแนนพอกันเลยนะฮะ แต่ถ้าไม่เห็นภาพมันก็ พูดยากนะฮะ ทีนี้ ผมจะวิ่งโดยใช้ Cherry Bomb กับเพชรมันก่อนนะฮะ สิ่งที่มันได้มาคือ 500 คะแนนเมื่อทำลายสิ่งกีดขวาง นะฮะ สมบัติผมจะใช้ เพื่อไม่ให้เป็นการได้เปรียบเสียเปรียบ ผมใช้อะไรที่มันไม่ไปเพิ่มคะแนนเลย ก็จะใช้เป็น กระป๋องจอยแล้วก็ขนนกแล้วกันนะฮะ ส่วน booster ผมไม่เปิดอะไรเลย นอกจาก ขยาย item นะฮะ ตัวนี้ เดี๋ยวเลือกก่อน โอเค จะให้ดูครับว่าคะแนน มันต่างกัน คือตอนนี้ Cherry Bomb เนี่ยมันได้อย่างหนึ่งคือ มัน เวลามันวิ่งเร็วๆเนี่ยมันโยนระเบิดเยอะมากแล้วมันสนุก นะฮะ แต่ผมว่าคะแนนเนี่ย เมื่อวานลองเล่นแล้วไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ คือผมยังไม่ได้ผสมเพชรนะฮะว่าจะใช้กับเพชรอะไร คือตอนนี้ เท่าที่ใช้เนี่ย ก็คือของมันเองเนี่ยแหละ นะฮะ ตัวของมันเอง เนี่ยจบตรง bonus time อันแรกนี่มันได้แค่ล้านเดียว มันน้อยฮะ มันน้อยมาก อันนี้ไม่นับสำหรับคนที่ใช้ สมบัติ เพิ่มคะแนนในส่วนของ ทำลายสิ่งกีดขวางนะฮะ ผมยังไม่ใช้ คือให้ดูคะแนนดิบไม่เปิด booster อะไรเลย ก็สนุกดีครับตัวนี้ โหดดี แต่เวลามันโยนมากๆแล้วมึนเหมือนกัน <laughs> มึน มันเยอะ ต้องบอกมันเป็นตัวละครที่ผมชอบมากนะคุกกี้ตัวนี้ เรียบร้อย 5,800,000 5,800,000 คะแนนดิบ อ่ะ ทีนี้ เรามาวิ่งใช้จิ้งจอกกันผมว่าคะแนน จิ้งจอกยังดีกว่าด้วยซ้ำไปนะฮะตอนนี้ สมบัติเหมือนเดิมครับ ไม่ได้เพิ่ม คะแนนในส่วนของการวิ่งเลย ไป booster ก็เหมือนเดิมครับ คือตอนนี้ไม่ต้องไปเทียบกับ นักดนตรีหรือว่า โต้คลื่นนะฮะอันนั้นเขา คะแนนแบบหลุดโลกไปแล้ว ใกล้เคียงเลยคะแนน เมื่อกี้ผมขึ้น bonus time 2ทีเนาะฉะนั้นถ้าจะเทียบกันจริงๆก็ต้อง ตัวนี้ก็ต้องขึ้น bonus time แค่2ทีนะฮะ จะได้ขึ้นไหมเนี่ย โอ้ไม่ได้ขึ้นด้วยฮะ ขึ้นแค่ทีเดียว ขึ้นมาถ้าขึ้นหมีนี่ฮาเลยเนี่ย นั่น นี่ขนาดไม่ได้ขึ้นฮะไม่ได้ขึ้น โบนัสหมีหรือไม่ได้ขึ้นมาอันที่สองด้วย คะแนนยังเยอะกว่าเลย ก็เลยมองว่ามันโดนลดคะแนนหรือเปล่า จิ้งจอกยังเก่งสักกว่าฮะตอนนี้ณเวลานี้นะฮะถ้าเทียบกันหมัดต่อหมัดคือไม่ได้เพิ่มคะแนนอะไรเลยนะฮะก็ ลองดูฮะลองเป็นแนวทางดูนะฮะลองเป็นแนวทางดู ตอนนี้ตัวทำคะแนนผมก็จะเป็นนักดนตรีอยู่ ตอนนี้อัพไปเล่นๆไม่ได้ใช้เลย นะฮะ โอเคครับ ก็หมดแล้วไม่มีอะไรมาเทียบให้ดูเฉยๆนะฮะช่วงนี้ฝนตกก็รักษาสุขภาพแค่นั้นเองขอบคุณครับ